มาแล้วค่ะมาแล้ว Vitamilk ไปให้พี่คูณนะคะทุกคน นี่นี่อยู่ละอยู่ละ คุณนะ คุณคุณ เน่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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้ว เสียงก่อน ครับก่อน เดี๋ยวกวักด้วยกวักด้วย สูง โอ้กินนมกินนมกินนม เฮ้ยอร่อยเลย เห็นไหม <laughs> กินขวดไม่ได้นะ เดี๋ยวอีกขวดหนึ่ง อร่อยมากทุกคน นี่หมดไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ นี่ นี่ ไปอีกขวดหนึ่งค่ะ โอ้ย สูงจังเลยเอาไม่ถึง โอ้โห โคตรปากค่ะ <laughs> ยังไม่หมด เต็มคาราเบล หมดแล้ว โอ้โห เหงาให้กิน ครับก่อน ให้ปากก่อนเร็ว โอ้โอ้ดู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  ดูดูแต่ละคน ครับก่อน ครับ ปากด้วย เอง อ่ะ สายจวดจังเลยนะเสียงด้วยค่ะ นี่ค่ะ